แปด เทคนิคดื่มกาแฟให้ได้ประโยชน์ไม่เกิดโทษต่อร่างกายค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เราควรดื่มเป็นกาแฟดำค่ะ ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ อย่างที่สอง ถ้าใครไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ก็พยายามลดน้ำตาลลงเรื่อยๆค่ะ จนเหลือไม่เกินครั้งละหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเราจะรู้สึกทานได้ไปนะเรื่อยๆ แล้วก็จะติดใจกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ และสามนะคะ เราควรดื่มกาแฟหลังตื่นนอนประมาณเกินหนึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งไปค่ะ เพราะช่วงหลังตื่นนอนฮอร์โมนคอร์ติซอลยังทำงานอยู่ร่างกายเรายังตื่นเต้นกระฉับกระเฉงอยู่นะคะ เราควรดื่มหลังจากฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยหมดฤทธิ์ลงค่ะนะคะ ไม่ควรดื่มกาแฟตอนท้องว่างค่ะ เพราะกาแฟมีคาเฟอีนและมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ที่จะไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้นะคะ ห้า ค่ะ ควรดื่มน้ำตามหลังจากที่เราดื่มกาแฟไปนะคะ เพราะว่ากาแฟมีฤทธิ์ในการขับน้ำออกจากร่างกาย ถ้าเราดื่มกาแฟบ่อยๆ จะทำให้เราขาดน้ำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมดื่มน้ำตามนะคะ และหกค่ะ หลังจากดื่มกาแฟแล้วควรบ้วนปากหรือแปรงฟันนะคะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยมีกลิ่น ถ้าเราไม่บ้วนปากไม่แปรงฟันจะทำให้เรามีกลิ่นปากได้ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดคราบเหลืองที่ฟันของเราได้ด้วยค่ะ เจ็ดนะคะ เคล็ดลับข้อนี้นะคะ กาแฟจะช่วยกระชับหุ่น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะออกกำลังกายสักพักหนึ่ง เราควรดื่มกาแฟค่ะ กาแฟจะไปช่วยทำให้การเผาผลาญของร่างกายดีขึ้น ข้อแปดนะคะ เราไม่ควรดื่มกาแฟมากกว่าวันละสองแก้ว หรือมากกว่า สามร้อย มิลลิกรัมต่อวันค่ะ เพราะจะทำให้ร่างกายของเราได้รับคาเฟอีนมากเกินไป มีผลทำให้เราเกิดอาการใจหวิวใจสั่นได้ด้วยค่ะ ดื่มกาแฟให้เกิดประโยชน์และมีความสุขกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มค่ะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ